ครับตอนนี้เราก็ ไปไหว้ศาลเป็นที่เสร็จสิ้นเรียบร้อยครับ เราจะเดินทางต่อครับ นี่ครับ อิสลิน
ร้อนครับอากาศ
ไปครับ
ดูน้ำใสเนี่ย มองไปทางไหนไม่มีเราเลยเห็นแต่เขา
นี่ครับ ซื้อของ
วิถีอีสาน
พิธีคนอีสาน มาซื้อของไทยเอาครับ กำลังกลับห้องของเยอะแยะ ได้ของเยอะแยะเลย
ได้เยอะครับอันนี้
อ่า
มันสองพัน ได้ตังค์ได้ของ เกือบสองหมื่นนะครับถ้าที่ไทยนะครับ กับเรือศูนย์อีดีวะ
ฮะ
เพราะคันหัวไปทางไปทางนี้ ลมมือนั่นนะ
มันหยุดพักผ่อน เราไปต่อที่ห้องครับบ๊ายบาย ถึงห้องแล้วเดี๋ยวจะ รีวิวให้ดูครับว่า ได้อะไรบ้างวันนี้ รอทั้งวัน